เปิดผู้ชายทั้ง 9 คนของสาวเฟิร์น มาแล้วภาพ fitting ทองประกายแสดของผู้จัดพี่ชอสายทิพย์ ที่ได้นางเอกแถวหน้าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาประชันบทบาทสุดแซ่บกับหนุ่มๆถึง 9 คนนำทีมมาโดยสนยุคส่งไพศาลกองสหรัฐ เตาสมชาย ก้าวจิรายุ เจเจตพิพัฒน์ โอ๊ตปราโมทย์ ตุ้มตามยุทธนา อาร์ตพศุตม์ เอียงสิทธา ในบทประพันธ์เนื้อหาของเรื่องจะว่าด้วยเรื่องราวของผู้หญิงสักกี่คนที่จะทำได้อย่างเธอ และเป็นได้อย่างเธอ ชะตาฟ้าลิขิตหรือโลกกลั่นแกล้งที่เธอเกิดมาสวย ต้องใจชายมันคือดาบสองคม หรือน้ำผึ้งแสนหวาน ถ้าสิ่งที่ต้องแลกมาคือเนื้อหนังมังสาและวิญญาณที่หายไป แล้วเธอจะรักใครได้จริงท้ายที่สุด ใครจะตอบได้ว่าหนึ่งชีวิตที่ทะเยอทะยานตะเกียกตะกายจากดินสู่ฟ้าดาว เธอกลับเปลี่ยวเหงาไม่เหลือใคร ไม่เหลือชายใดที่เธอรักและรักเธอ แฟนๆเฝ้ารอที่หน้าจอกันได้เลยนะคะ